ช้าจังคะเฮีย
โทษทีครับพอดีว่าผมมันทำหลายอย่างด้วยแล้วก็บวกกับว่าไอ้เจแปงไอ้ก้าวนิกกี้มันมาชวนว่าคุยอยู่ที่ร้านอ่ะ มันก็เลยช้าไปหน่อยครับขอโทษด้วยนะครับ
อ้าวนี่22 นาทีแล้วงั้นก็แปลว่าลิวันก็คงต้องได้กินฟรีแล้วนะทั้งที่ไม่ได้อยากกินอ่ะ
เอาอะไรครับตามนั้นอะไรครับมันจะต้องกินฟรีครับ
อุ้ยไม่ได้อยากได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำตามกติกาค่ะ
ไม่ไรครับไม่ไรครับ เดี๋ยวมันไม่เป็นตามกฎที่ว่าตั้งไว้เดี๋ยวมันจะเสียไป
อ่าฮะ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยววางตรงนี้ก็ได้ครับครูครับ
วางไว้นี่เลยค่ะโอเค
แล้วก็รบกวนครูจ่ายตังค์ผมมา500ด้วยครับ
โทษนะคะเฮียมาสายเกิน20 นาที
ครับ
กินฟรีละ500คืออะไรคะ โอ้ยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลย เอาไปกลับบ้านดีๆนะ เนี่ยทำไมไม่ไปข้ามทางม้าลาย
โอ้ยโอ้ยไอ้ข้าวไอ้เจแปน อิ่มว่ะเพื่อน
อิ่มมาก
เออว่ะถ้ารู้ว่ากินฟรีแบบนี้นะ สั่งให้เยอะกว่านี้อีก
โอ้ยแต่ที่เฮียเขาจะขาดทุนนะเพราะว่านี่ก็ฟรีไปหลายคนแล้ว
นักเรียน กินฟรีอะไรคะเล่าให้ครูฟังบ้างสิ
เอ้าครูครับ
จ๊ะ
ครูไม่รู้เหรอครับว่าร้านเฮียตีเขามีโปรโมชั่นครับถ้าเกิดส่งช้าเกิน20 นาทีกินฟรี
เหรอไม่ต้องจ่ายสัก5 บาทเหรอ
อิ่มเลยคร
ไม่ต้องเลยครับอิ่มเลยครับคัรู
บ
คือเฮียส่งช้าใช่ไหม
ใช่แล้วส่งช้าปุ๊บพวกเราก็เลยได้กินฟรีครับงั้นลานะครับ
ใช่
อย่าเพิ่ง
สวัสดีครับ
ไม่รับไหว้หยุดเดี๋ยวก่อนนะคุณนึกอะไรออกละ ครูหิวมากเลยอ่ะแล้วนักเรียนดูสิเดือนนี้เหลืออีกตั้งหลายวันครูเหลือแค่500เองอ่ะดังนั้นเดี๋ยวครูจะสั่งข้าวเฮียตีแล้วครูยืนเวรตรงเนี้ยพวกเธอกลับเข้าไปทำยังไงก็ได้ให้เฮียตีส่งช้า
เอ้าแล้วพวกผมทำแล้วเนี่ยพวกผมจะได้อะไรเหรอครับสงสารเฮียตีนะครับ
ฟรี
ใช่เตี๋ยว
ถ้าเป็นเกรด4วิชาการงานล่ะเป็นไง
โอเคครับงั้นโทรสั่งเลยครับ
เฮ้ยเฮียขาลิวันอยากจะสั่งอาหารหน่อยอะค่ะเฮียตีมาส่งให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ นะคะเอาข้าวด้งเนื้อนะคะผัดกะเพราหมูนะคะต้มยำกุ้งนะคะเอาแกงไตปลาด้วยค่ะจับเวลาเลยนะคะขอบคุณค่ะอยู่หน้าโรงเรียนค่ะค่ะค่ะ
ทั้งอาทิตย์เลย
จับเวลาแล้ว
ได้ครับ
เริ่มแผนการ
ไป เฮ้ยเก็บกระเป๋าก่อนไปด้วย
เฮ้ยฝากล้างเลยนะ โอ้ยจะหกเอา
เฮีย
เอานี่
จะไปไหนจะไปไหน
มึงเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาขยะไปทิ้ง
อย่าบ้าเนอะเอาข้าวไปส่งเขานี่ลืมมาทำไมกันเนี่ย
กินข้าวสิมากินข้าวไง
โอ้โหหิวเลย
นั่งเลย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 
หิวเลยหิวเลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งนึกเมนูไว้ก่อน
อะไรเฮียจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเฮียไปส่งข้าวเดี๋ยวเฮียมา
เฮ้ย
วางก่อนเฮียวางก่อนเอ้ย
โอ้ ยคุยกันก่อน
ใจเย็นโอ้ยนี่มึงลือเป็นอะไรกันเนี่ยดูคึกคืนผิดปกติ
ไม่มีอะไรคือช่วงนี้เนี่ยคือพวกเราแบบเด็กกำลังโตกินปุ๊บหิวปั๊บกินปั๊บหิวปุ๊บกินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหิวปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยแต่ก็ลึกก็เพิ่งกินไปนะหิวแล้วเหรอ
มันย่อยเร็วช่วงนี้นะมันเตะบอลออกกำลังกายไง
อยากกินอะไรเอางี้อยากกินอะไรนึกไว้ก่อนนะโอ้ส่งข้าวแป๊บเดียว อะไรวะ
เฮีย
อะไรของลือวะเนี่ย
แบบนี้ล้างไม่อยู่แน่ๆเลยเว้ย
ทำไงดีวะ
หรือว่า
พวงมาลัยแป๊บสิ
ต้องเข้าแผนนี้วะ เฮีย
ต้องรีบไปส่งข้าวเขา
โอ้โห หน้าบ้านผมมีร้านนวดเปิดใหม่เฮียสาวๆนี่ตรึม
นึกก็ไปนวดเลยนะ
เฮ้ย
เฮียโอ้โห เฮีย
ทางอัวตรงไหนวะ
เฮียดูก่อนสิสเปคเฮียทั้งนั้นเลยนะ เฮียดูสิเฮีย
อันนี้น้องอะไร
นี่ดูสิดูสิดูสิ
เมื่อก่อนมันก็เคยไปนวดอะไรแบบนี้แหละหลังๆมาเนี่ยว่า
20 นาทีวะ
ทำไมอะเฮียเพราะอะไร
3 นาทีเพื่อน
คือที่อัวไม่ไปเพราะว่าเมียจับได้แล้วก็มันก็ทะเลาะกันด้วยว่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลื้อให้ดูเมื่อกี้ พูดจริงนะ
ทำไม
สู้ของเมียเฮียไม่ได้เลย เอางี้หรือสั่งอะไรก็เตรียมไว้เลยเดี๋ยวโอมส่งข้าวก่อน
เฮียเอางี้ก่อนไปไข่เจียวสักจานเถอะนะ
วันนี้โปรโมชั่นทำเองแดกเองจบไปเลย
เฮ้ยเฮีย
มอไซค์มอไซค์
เฮ้ยจะทันมั้ยวะ
ไม่ทันหรอกเว้ย อีก2 นาที
21 นาทีแล้วค่ะ
จองตรงนี้เลยจองตรงนี้เลยจองตรงนี้เลย
21
รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะ
ทำไมมันมาช้าจังคะเฮีย
โทษทีครับพอดีว่าผมมันทำหลายอย่างด้วยแล้วก็บวกกับว่าไอ้เจแปงไอ้ก้าวนิกกี้มันมาชวนว่าคุยอยู่ที่ร้านอ่ะมันก็เลยช้าไปหน่อยครับขอโทษด้วยนะครับ
อ้าวนี่22 นาทีแล้วงั้นก็แปลว่าลิวันก็คงต้องได้กินฟรีแล้วนะทั้งที่ไม่ได้อยากกินอ่ะ
เอาอะไรครับตามนั้นอะไรครับมันจะต้องกินฟรีครับ
ไม่ได้อยากได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำตามกติกาค่ะ
เดี๋ยวมันไม่เป็นตามกฎที่ว่าตั้งไว้เดี๋ยวมันจะเสียไป
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยววางตรงนี้ก็ได้ครับ
วางไว้นี่เลยค่ะ
แล้วก็รบกวนครูจ่ายตังค์ผมมา500ด้วยครับ
โทษนะคะเฮียมาสายเกิน20 นาที
ครับ
กินฟรีละ500คืออะไรคะ
500ก็ค่าวินมอไซค์ไงครับ
โทษนะคะ วินมอเตอร์ไซค์มาส่งหน้าโรงเรียนเนี่ย30ก็พอแล้วมั้งคะ
ปกติมัน30ครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเช่ามอไซค์วินมาเลยครับ
เช่ามอเตอร์ไซค์วินมา
ใช่ครับเพราะกลัวส่งไม่ทันครับนี่ถ้าเกิดไม่เช่ามานี่ผมว่าก็ต้องมีเกือบครึ่งชั่วโมงครูก็จะรอนานครับผมก็เลยเช่าวินมอไซค์มา ก็ทั้งหมดก็500ครับ
500เลยเหรอ
ครับครูครับ
งั้นวิวันจ่ายค่าข้าวดีกว่าค่ะไม่น่าจะถึง500
โอ้ยครูครับไม่ได้ครับมันจะเสียล้างผมด้วยผมพูดแล้วว่าส่งช้ายังไงก็ต้องกินฟรีครูต้องกินฟรีครับอย่าเสียตังค์ครับผมไหวแล้วครับแต่จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์มา500ก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับครู วันหลังสั่งใหม่นะครับรับรองครับครั้งหน้านี่กินฟรีไม่มีแน่ๆเฮียตีส่งไวทันใจแน่นอน <laughs> มาก่อนนะครับครูขอบคุณมากนะครับเฮ้ย ไปกลับร้านเลย
จะอยู่ถึงสิ้นเดือนไหมล่ะ500สุดท้าย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า